มารายงาน
ว่ามา
เทวดา
เมื่อใกล้
เจ้าค่ะ
ว่ามา
คือเมื่อวานพวกลูกเข้ามาพบหลวงพ่อใช่ไหม
ใครเออ
ทีนี้ เทวดาท่านบอก กำลังจะออกนอกลู่นอกทางแทนที่จะเดินตรงไปพระนิพพาน
ใครออก ใครออกลองลูกทาง
ท่านมาทดสอบดวงจิตว่า ทางที่เจ้าเดินน่ะ พอเจ้าเห็นอะไรแวบๆเจ้าก็จิตเจ้าก็แวบไป
อืมอืมอืม
ไอ้สิ่งที่ได้น่ะเป็นการทดสอบ
อืมอืมอืม
ทีนี้ก็ได้สติมาหลวงพ่อก็สอนทุกวันให้
อืมอืมอืม
ละทุกอย่างใช่ไหมเจ้าคะเพื่อไปนิพพานละกิเลส
อืมอืม
ทีนี้มันก็เลยหยุดอยู่ตรงนั้นก็เลย ท่านก็บอกว่าปล่อยให้เป็นหน้าที่ของหลวงพ่อแต่นี้ไป
อืม
ถ้าหลวงพ่ออยากจะอัญเชิญก็ แล้วแต่หลวงพ่อเจ้าค่ะ
หลวงพ่อลองไปจุดธูป
ก็ ยังไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่
เจ้าค่ะก็แล้วแต่หลวงพ่อเพราะว่าพวกลูกหยุดแล้ว
เพราะว่า ได้ละ
เทวดาบอก
แล้วองค์ไหนมาบอก
เทวดาประจำตัวนี่แหละเจ้าค่ะ
เหรอเขาบอกเหรอ
ก็บอกในให้
ในนิมิต
รู้ตื่นให้รู้ให้ตื่นให้รับทราบว่าการ ที่ท่านให้ของมาน่ะ เป็นการทดสอบ
เนี่ย
ว่าจะโลภเจ้าค่ะว่าจะโลภยังจะโลภอยู่ไหม
พวก
พอได้นึกได้น้ำตาก็ร่วงอยู่เพราะว่าหลวงพ่อสอนทุกวันทุกวันทำไมไม่จดไม่จำ
วัตถุภายนอกอ่ะ มันมี ประโยชน์มีดีสำหรับคนที่
อยากได้
ยังไม่มีทางทำ เพราะว่า เขาไม่มีใครอธิบายธรรมะ เขาก็จึงจำเป็นต้องยึดเหมือนกับพระพุทธรูป เจดีย์และสัญลักษณ์ของพระพุทธเจ้าเพราะว่าเขาไม่มีใครอธิบายเขาฟังนะ
เจ้าค่ะ
แต่นี่เนี่ย ถ้ามีการอธิบายแล้วสาธุท่านเทวดามาแล้วเมตตาแล้ว ถ้ามีคน คือพูดง่ายธรรมะเป็นของสูงสุด
เจ้าค่ะ
เพราะว่าพระพุทธเจ้ายังต้องไปค้นหาสัจธรรม ถ้าพระพุทธเจ้าค้นหาสัจธรรม เพราะนั้นอะไรอะไร ก็ไม่ค่อยจะมีค่าเมื่อเทียบกับธรรมะ
เจ้าค่ะ
เพราะนั้นธรรมะ จะทำให้พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด แต่ถ้าเผื่อว่าเป็นข้าวของเป็นสิ่งของต่างๆก็จะทำให้เราเนี่ยยังต้อง
ไม่มีค่าเลยนะ
เกี่ยวข้องกับข้าวของ ไม่ใช่ไม่ดี ดีแต่ว่า แต่ว่าเ
จะเอ่ยขานอะไรหนา มีอะไรมาบอกกล่าวครา
รามีโอกาสที่จะเข้าถึงธรรม
จะหาเรื่องกันพาหรืออะไร
เราก็เดินหน้าต่อไปแต่ถ้าคนธรรมดาชาวบ้าน คนที่ไม่เคยมีแนวทางการปฏิบัติไม่รู้การเจริญวิปัสสนากรรมฐานไม่มีใครอบรมสั่งสอน ไม่มีใครตรวจสอบอารมณ์ไม่มีครูบาอาจารย์ต่างๆนี่นะก็ควรจะไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เพื่อเป็นสะพาน ควรจะไหว้ข้าวของพวกนี้เพื่อจะยึดเหนี่ยวไว้เทวดาเขาก็จะ ดูแลไม่ให้ตกต่ำ
เจ้าค่ะ
แต่ถ้าเผื่อว่าไปมุ่งเกี่ยวเรื่องพวกนี้ ก็คือได้ของแต่ทิ้งธรรม
เจ้าค่ะ
ใจมันก็จะกลายเป็นเราจะต้องไปขนขวายหา
จะหาไปหามา
สิ
ชีวิต
เรื่อยๆใช่ไหม
เราก็อธิษฐานทั้งวันทั้งคืนไงมันก็มา
ยาม หาทางออกไม่ได้ใช่ไหมเล่า
มันนั่งเก็บอย่างเดียว
เจ้าค่ะ
เจ็บป่วยด้วยกายใจวาจา
ก็ ดีคนละอย่างแต่ว่า
แต่
จึงหาทางแก้ไขใช่ไหมกันเล่าแล
ไม่ใช่ทางที่ท่านจะพาไปใช่ไหมเจ้าค่ะ สู่พระนิพพาน
เจ้ามีเด็กเกี่ยวข้องใช่ไหม
พระนิพพานเนี่ยเขาไม่ได้เอาอะไรหรอกเขาเอาแบบว่าจิต
ปู่บอกเลยอยากเห็นนั่นแหละนะหากเจ้า
ที่สะอาดบริสุทธิ์ ใช่ปะ
เจ้าค่ะ
ยังมีเด็ก
ตอนนี้เรามาถึง
ค่ะ
ขบวนการในการทำจิตให้บริสุทธิ์แล้ว
ชีวิตหนาลำบากไปจนตาย
เราไม่ต้องหวนกลับไปเอาใหม่ มันก็จะ
ตื่นขึ้นมาท่านได้ยินก็ไม่ได้ยินเสียงดังนะหลวงพ่อแต่ท่านเตือนว่าหลวงพ่อสอนเจ้าทุกวันทำไมเจ้าไม่จดไม่จำ
แก้ไข ใช่ไหมเจ้าเอ๋ย เจ้าเลยทำให้เด็กนั่นแหละหนอ
<laughs> น้ำตาจะไหล
ทำให้เขาเกิดใหม่
ก็ แสดงว่าเรายังไม่ได้มุ่งหวังพระ
<laughs>
ด้วยการรักษาศีลภาวนากันนั่น
นิพพาน แล้วก็อาจจะไม่เห็นความสำคัญ และก็เชื่อว่า สิ่งของต่างๆเนี่ย
เด็กของเจ้าสามคนใช่ไหมแล
จะพาเราไปได้
กุมารแท้
มันก็
มันไม่ใช่เจ้าค่ะ
มีด้วยหนึ่งนั่นหนา
มันใช่สำหรับคนระดับ
เจ้าจะบวชรักษาศีลส่งพวก่เขาทั้งหมดครา
ตางๆ แต่คนบนโลกไปเนี่ย
ให้ไปเกิดได้ไหมหนาได้ไหมเอ่ย
อย่างที่เราอายุมากแล้วเนี่ย มันก็ไม่เหมือนเด็กเด็กก็ต้องการไอ้พวกขวดนม
เด็กสามคนสู่ศีลห้ากันนั่นเอ่ย
เด็กก็ต้องการพวก
กุมารอีกหนึ่งเลยอีก10 วันนั่นแหละหนา
หมอนตุ๊กตา
นี่คือสิ่งที่เจ้าต้องทำบุญภาวนา
เด็กก็ต้องการแบบว่าหนังสืออะไรพวกนี้ใช่ไหม เพราะว่าเด็กเขายังอยู่ในวัยที่ยังไม่เคยเรียนแต่ถ้าเราผ่านมาแล้ว
รักษาศีลหนาส่งให้เด็กไปเกิด
โตแล้วนมก็กินแล้วใช่ไหมแล้วว่าตุ๊กตาก็เติมไม่ต้องเล่นแล้วทำอย่างอื่นนะมันก็ไปสู่ทางธรรมดีกว่า
ชายและหญิงกันเล่า
เจ้าค่ะ
เราก็ต้องถามว่าคนนั้นอ่ะ อยู่ในระดับไหนอ่ะ
เจ้าค่ะ
ถ้าเราแบบว่า มีความรู้สึกและมีความเข้าใจและบางครั้งก็มีอารมณ์อยากจะไปพระนิพพาน เราก็ต้องมุ่งมั่นเนี่ย
เจ้าค่ะ
ตามนี้แหละ
เจ้าค่ะ แต่คนนี้เขาจะเห็นแสงสว่างก่อนลูก
ของใคร
ไอ้แม่นัท
พูดมาเด้เขาอะไร
เปล่าลูกจะเป็นคนรู้ก่อนคนนี้
เห็นใครอ่ะ
เขาจะรับรู้การว่ายึดติดนะไม่ควรยึดติดกับสิ่งของ
แบบ
อะไรอย่างนี้เขาจะรับ
รู้ด้วยตนเอง และรู้ตนเองแล้ว
ไม่อยากได้อะไร
อะไรนะ
ไม่อยากได้อะไร
ก็ว่าควรจะไม่อยากได้แล้วนะเดี๋ยวเพราะว่ามันก็มาถึงจุดหนึ่งแล้วไง
เจ้าค่ะ
มันเป็นจุดที่แบบว่า สมมติว่าคน คนไม่เคยมีบ้านเงี้ยแล้วมันมีบ้านแล้วจะไปเอาอะไรมากมายอีก มันก็ควรจะอยู่ในบ้านที่มีอยู่เนี่ยและทำประโยชน์อะไรให้เกิดบุญบารมีมากขึ้นเนี่ยเข้าใจไหม
เจ้าค่ะ
และ
แต่สิ่งนี้หลายๆคนยังอยากได้อยู่นะหลวงพ่อ
อยากได้ก็ให้เขาไป ถ้าเบื่อเขายังไม่ถึงธรรม พูดถึงเขายังแบบว่ายังต้องอาศัยพวกนี้เนี่ยไม่ได้เป็นของเสียหายนะ
เจ้าค่ะ
ไอ้สิงก็ยังดีมันแดงของ
ไม่เป็นของที่ทำให้เกิดความตกต่ำนะเป็นของทำให้สูงแต่เมื่อเราเนี่ยได้มีธรรมะแล้วเราก็ต้องเดินด้วยตนเอง
ทิมแรกดีกว่า
เข้าใจไหม
เจ้าค่ะ กระจ่างแล้วขอบพระคุณเจ้าค่ะหลวงพ่อ
สาธุ ดีละ
ทีนี้ก็ไม่ไปรบกวนท่านอีกแล้วล่ะหลวงพ่อ
ไม่ไปทุกวัน
ไม่เป็นไรจะได้เป็นธรรมะได้ศึกษา
ชื่อแรก
ได้เท่าไหร่